สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh นะคะ ต้อนรับช่วงแรกกันเลยนะคะ กับ Jerhigh Check In ค่ะจันจิจะพาทุกคนนะคะ ไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงไปได้ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ โรงแรมที่พักต่างๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจันจิพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ Riva Surya Bangkok นั่นเองนะคะ เขาเป็น Pet Friendly ค่ะ เดี๋ยวจันจินัดเจ้าของโรงแรมเอาไว้แล้วนะคะ ไปคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณฟานนะคะ เจ้าของ Riva Surya นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และน้องละมุนนี่ก็คือ
ครับ
สุนัขที่ประจำอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะคะ
ใช่แล้ว <laughs> น่ารักไหม
น้องเพิ่งมาเองน่ารักมากค่ะ โอเค เจอคุณฟานแล้วขอถามถึงประวัติที่นี่ก่อนเปิดตั้งแต่ปี
<laughs> ครับ
55 แล้ว
ใช
แต่เพิ่งมาเป็น
่
Pet Friendly เมื่อปีนี้นั่นเอง
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยเล่าถึงคอนเซปต์นะคะ และก็ที่มาที่ไปของที่ Riva Surya Bangkok ที่นี่ก่อนเลยนะกันค่ะ
ได้ครับ เมื่อก่อนที่นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วเราก็มาดัดแปลงให้เป็นที่พักนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด 68 ห้อง
โอ
นะครั้บ
ค่ะ
มี room type อยู่ 4 ประเภทนะครับ มี Urban Room เนี่ยก็มีวิวของ ที่ถนนแล้วก็ในเมืองนะครับ ส่วนริมแม่น้ำเนี่ยเรามี room type อยู่ 3 แบบนะครับ มี Deluxe นะครับซึ่งอยู่ประมาณ 40 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มี Premium Deluxe ซึ่งอยู่ 48 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มี Riva Room ที่อยู่ตรง ขอบห้องนะครับ
ค่ะ
ใช่
ก็เปิดมาตั้งแต่ปี 55 แล้ว
ใช่
แต่มาเป็น Pet Friendly เมื่อช่วงโควิดระลอกที่ 2 นั่นเอง ทำไมถึงอนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้คะ
ครับเจอโควิดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเงียบไปนะครับยังมีคนไทยมาพักตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นความต้องการนะครับของคนไทยที่อยากจะพา สัตว์เลี้ยงนะครับน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาพักด้วยนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับที่เราเปิดรับก็มีความตอบรับที่ดีนะครับมีบริการหลายอย่างเลยตั้งแต่น้องหมามาเนี่ยก็มีเป็น welcome pack ให้เลยนะครับตั้งแต่เป็น wet pack นะครับแล้วก็มีขนมให้น้องหมานะครับแล้วก็มีถุงพลาสติกให้ด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เรารับก็ไม่เกิน
ค่ะ ได้อยู่แล้ว
18 กิโลนะครับ
18 กิโล หนูได้ไหมลูก
ใช่ อันนี้ก็เกือบละ
เกือบแล้วเกือบไม่ได้พักเลยนะคือถ้าส่วนที่สัตว์เลี้ยงเข้าไปพักได้จะอยู่ในโซนไหนคะ
<laughs> ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นนะ ครับ ก็มีที่ห้องพักนะครับแล้วก็ส่วนข้างนอกนะครับเรามีบริเวณข้างนอกค่อนข้างเยอะให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเดินเล่นได้นะครับแล้วก็ หน้าโรงแรมเราเนี่ยก็มีทางเดินนะครับเป็นบอร์ดวอล์กนะครับสามารถที่จะเดินเล่นได้จนไปถึงสวน สันติชัยประการนะครับ
แล้วกฎระเบียบล่ะคะ ถ้าจะพาน้องหมาน้องแมวมา เราต้องมีกฎระเบียบต้องมีอะไรที่แบบ
ก็อยากให้ดูแลนะครับถ้าเกิดเขาเข้าห้องน้ำก็สามารถที่ดูแลความสะอาดตรงนั้นได้นะครับ
ต้องเก็บเองนะคะไม่ใช่เรี่ยราด
ต้องเก็บเอ ง
แนะนำเจ้าตัวนี้หน่อยได้ไหมคะเขาน่ารักมากๆจริงๆทุกคนคงแบบว่าไม่ได้คุ้นตากันกับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้คืออะไรคะ
ใช่ เป็นสายพันธุ์ผสมนะครับพูโดกับลาบราดอร์นะครับเราเรียกว่าลาบาดูโด
ลาบาดูดูในประเทศไทยไม่มีนะจ๊ะ
<laughs> ชื่อก็น่ารักแล้ว ใช่มาจากออสเตรเลียนะครับ
ต้อง import เท่านั้นนะคะราคาก็เบาๆแหละ
ใช่
คนไทยซื้อได
ใช่น่ารักนะครับ
้ นิสัยเขาเป็นยังไงคะ
นิสัยดูแลง่ายครับไม่ส่งเสียงดังนะครับน่ารัก
ค่ะ พอมีเจ้าละมุดมาอยู่แบบว่าเดินไปเดินมาอยู่ในโรงแรมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็แขกก็ชอบนะครับก็มาเล่นกับเขาครับทีมงานของเราก็ชอบเหมือนกันไปที่ออฟฟิศทุกคนก็เล่นกับเขาตลอดเลย
ก็คือเขาเป็นสุนัขที่ friendly มากๆ
<laughs> เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราแล้ว
แล้วบริการนอกเหนือจากที่พักในโรงแรมนี้นะคะ นั่นก็คือเรือนั่นเอง
ใช่ครับเรามีเรือพิเศษเลยนะครับสำหรับโรงแรม Riva Surya นะครับชื่อภัทราวดีโชว์โบ๊ทนะครับสามารถที่จะทำเป็น private นะครับ dinner cruise ก็ได้หรือว่าเป็น sunset cruise ก็ได้นะครับจัดปาร์ตี้ส่วนตัวได้ตั้งแต่ 20 คนขึ้นไปถึงสัก 30 คนนะครับแล้วก็พาสัตว์เลี้ยงเราขึ้นไปได้ด้วยครับเพราะว่าพื้นที่ใหญ่พอที่จะให้น้องหมาเดินเล่นได้ด้วยเลย
ค่ะ สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ ใครอยากให้คุณฟานเชิญชวนหน่อยค่ะ ใครที่ดูอยู่ แฟนๆรายการอยากให้มาพักที่นี่
เป็นทางเลือกใหม่นะครับแทนที่จะต้องไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับก็สามารถที่จะมาพักผ่อนนะครับริมแม่น้ำนะครับบรรยากาศสบายๆครับพาสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่เรารัก มาอยู่กับเราได้นะครับช่วง weekend หรือว่าเรามีเบรกจากการทำงานนะครับหรืออยากจะมา พักยาวๆครับก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับก็เชิญมาที่ Riva Surya ได้ครับ
Riva Surya ตั้งอยู่บริเวณไหนคะ
อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์อยู่ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและก็ถนนพระอาทิตย์
นอกจากนี้ถ้าใครไม่ได้อยากมาพักอยากมาทานอาหารล่ะคะคุณฟาน
ครับเรามีร้านอาหารนะครับ Babble and Rum นะครับสามารถที่จะมาทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้หรือว่ามา drink นะครับริมแม่น้ำก็ได้
ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาได้นะคะ ที่ Riva Surya Bangkok นะคะ ที่นี่ต้อนรับเป็น Pet Friendly นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณฟันมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
และที่ Riva Surya Bangkok นะคะ ตรงส่วนห้องอาหารก็คือ Babble and Rum นะคะ ส่วนนี้นะคะสามารถพาสุนัขนะคะมานั่งทานอาหารได้ค่ะ และอาหารที่อยู่ตรงหน้าจันจีนี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ มิโมซาลาบหมูนะคะ และนี่ก็คือสลัดไก่สไตล์เม็กซิกัน แล้วก็ เบอร์เกอร์บาร์บีคิวเนื้อค่ะ นอกจากอาหารที่อยู่ตรงหน้าจันจินะคะ ยังมีของหวานด้วยนะคะ เป็นเซตชาเขียวนั่นเองนะคะ ในเซตนะคะก็จะมีบัวลอยญี่ปุ่นนะคะ ในซอสไวน์นะคะ ข้าวเกนไมอบราดด้วยซอสน้ำตาลทรายแดงญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ข้าวเกนไมอบในชาเขียว แล้วก็โมจิญี่ปุ่นรสชาเขียวด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูแล้วอยากพาสุนัขหรือน้องแมวมาทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะคะ ที่ Riva Surya Bangkok นะคะ มากันได้จันจิแนะนำนะคะ ให้บริการตั้งแต่เวลา 6:30 นนะคะ จนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ตั้งแต่ breakfast จนถึงดินเนอร์เลยค่ะ มาทานอาหารกันได้ เครื่องดื่มก็ได้ และทาง Pet Lover by Jerhigh นะคะ ก็มี Meat as Meal นะคะ Holistic เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายนะคะ มาฝากน้องละมุดนะคะ ให้คุณฟานมาด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ช่วงคู่หูคนดังนะคะจันจิจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับคุณจินและก็น้องแรมโบ้สุนัขสายพันธุ์ชิวาว่านะคะ ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าแรมโบ้เนี่ยมันหายตัวไป คุณจินก็เลยตามหานะคะ ประกาศเงินรางวัลถึง 100,000 บาทค่ะ แล้วก็เกิดเรื่องราวนะคะ มีคนพบเจอนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวให้คุณจินมาเล่าเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักให้ฟังกันค่ะ กับช่วงคู่หูคนดังค่ะ
สวัสดีค่ะจินนะคะ พี่โบสวัสดีครับ อันนี้พี่โบนะคะ ชื่อจริงชื่อแรมโบครับ แต่ว่าชื่อเล่นๆก็พี่โบ วันที่ 26 เราบินไปที่เชียงใหม่แต่เช้า เพื่อจะไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ ไปหาพระอาจารย์ที่เราเคารพพอไปถึงปุ๊บวันที่26ไม่มีอะไรเราก็โทรหาคุยกับลูกปกติ แล้วเราก็หายไปเลยวันหนึ่งแล้วตอนเช้า เราก็โทรไปใหม่ อึ้งอังอึกอักอึกอักแล้วลูกสาวเราก็บอกว่า มามิมามิพี่โบ where you พี่โบ where you อ้าวแล้วอ้าวแล้วไม่อยู่ในบ้านเหรอลูกอะไรเงี้ยเขาไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยกลายว่าพ่อก็เลยบอกตรงๆว่าอ๋อพ่อตามหาแล้วตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันเนี้ยยังหาไม่เจอ กำลังจะถึงหน้าวัดพอดีมือสั่นร้องไห้เหมือนคนลูกหายมันสภาพนั้นเลยอะแล้วก็โทรมาหาคนทั่วหมดเลยให้ทุกคนไปหาหมาแล้วพอดีพระอาจารย์ก็เลยแบบเห็นหนูร้องไห้เหมือนคนจะตายอะไม่ยอมหยุดสักทีมันหยุดไม่ได้หรอกอยู่ดีแกหลับตาแล้วแกก็บอกว่าลืมตาบอกว่ามันยังไม่ตายคนร้องไห้อยู่ก็เงียบเลยหนูก็เงียบพระอาจารย์แกก็บอกว่ามันยังไม่ตายโยมก็หยุดร้องได้แล้วเพราะว่าที่พระอาจารย์ดูอ่ะก็คือเขาอ่ะอยู่ในห้องแต่ว่าเขาแค่หงอยเศร้าเสียใจอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งก่อนที่จะกลับก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าหนูจะลงแล้วนะพระอาจารย์หนูลง Facebook เลย แล้วแฟนหนูก็หันมาถามว่าเธอจะลงเท่าไหร่หนูก็เลยบอกเขาว่า 30,000 ตอนแรกอะนะแฟนหนูหันมาถามคำนึงว่าอันเนี้ย เราสำคัญมากแค่ไหนหนูรักมากรักเหมือนลูกเขาบอกว่างั้นก็ใส่ไปเลย100,000หนูก็เลยบอกโอเคงั้นใส่100,000เลยนะเขาบอกว่าถ้าเผื่อมีคนมาเรียกอะ200,000เราจะจ่ายไหมจินบอกว่า200,000จินก็จ่ายจะกี่แสนจินก็จ่ายเอาเขาคืนมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกับแฟนเราพอบินกลับมามันก็เลยกลายว่ามีพี่คนหนึ่งอะส่ง inbox มาบอกว่า ผมเนี่ยไปซื้อน้ำร้านคุณป้ามีลักษณะหมาตัวเดียวกับที่พี่จินอะประกาศอยู่ใช่ไหมจินก็เลยบอกว่าตอนนั้นอะคุยกันเสร็จอะ5 ทุ่มแล้วนะจินบอกจินไปเลยเขาบอกว่าผมอะไปตั้งแต่3 ทุ่มไปตะโกนเรียกหน้าบ้านคุณป้าคุณป้าไม่ยอมเปิดพอหนูไปถึงปุ๊บหนูตะโกนเรียกแลมโบ้ เสียงคุ้นเคยของเขาอะจากที่ไม่กินข้าวเลยไม่กินน้ำด้วย พอเห็นอย่างเงี้ยแกก็เลยเปิดหน้าต่างออกมาถามว่าใช่เจ้าของไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูแหละเจ้าของตัวที่คุณป้าอุ้มนั่นแหละหนูแหละเจ้าของแล้วก็มาเจอหนูพอเจอปุ๊บ เท่านั้นแหละ เหมือนในคลิปเลยค่ะพี่
ใช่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  แล้วมองดูหางเลย เนี่ยใช่ใช่ใช่เขาไปทางเจอแล้ว
วิ่งเข้ามานี่แล้วก็จับไว้
โอเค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  แล้วโม โอ้ยดูหู
โอ้ดูหาดูหา
กินไหมคะ เอานมกระป๋อง
อันนี้มัน14 ขวบแล้ว พอตอนแรกเจอน้องเสร็จปุ๊บคุณป้าเดินลงมาให้ใช่ไหมคะพอเจอปุ๊บน้องก็หางดิ๊กๆเหมือนคนดีใจอะค่ะหนึ่งวันไม่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าให้แฟนนะคะไปกดตังค์100,000มาให้แล้วคุณป้าบอกไม่เอา พอคุณป้าพูดไม่เอาหนูช็อกมีด้วยเหรอที่แบบไม่เอา100,000อะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบประทับใจมากนะยัดเยียดให้ก็แล้วเหมาก็แล้วเหมา 2,000 ก็บอกทำไม่ไหว อ่ะ200ก็ไม่ไหว คือแกทำเท่าที่แกไหวของต่อวันเพราะว่าแกเป็นเตาถ่านไงแล้วมันก็ร้อนด้วยนะให้เงินก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาก็เลยกลายเป็นว่าเราสรุปกันว่าเราจะเหมาคุณป้า7 วันแต่ว่าคุณป้าบอกว่าถ้าป้าหยุดคนแถวนั้นจะเอาอะไรกินอ่ะลูกพี่เข้าใจ feel จะว่า stun คนประเภทนี้หายากเอาง่ายๆถ้าเราอยู่ในสังคมอะเนาะหนูบอกว่าเดี๋ยววันหลังหนูมาใหม่นะเอาขนมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเราก็คิดแกเป็นญาติไปแล้วคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจคุณป้ามากแล้วต้องขอบคุณคุณป้านะคะที่เก็บพี่แลมโบแล้วดูแลน้อง New Normal อย่างดีขอบคุณแทนพี่โบด้วยค่ะที่ทำให้หนูได้เจอพี่โบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาก็ปลอดภัยไม่อันตรายไม่โดนหมาตัวอื่นกัดแล้วก็ที่คุณป้าบอกว่าร้านคุณป้าติดถนนน่ะถ้าเขาเดินออกถนนนิดนึงอ่ะหนูว่าหนูอาจจะไม่ได้เจอพี่โบแล้วก็ได้ถ้าเขาไม่ อุ้มพี่โบขึ้นแล้วเอาขึ้นห้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องเข้าใจเนาะจะเป็นอะไรก็ตามเขามีความรู้สึกหมามันมีหัวใจแค่ดวงเดียวพี่ มันรักแล้วมันรักเลยแกดูร้องไห้หนูซึ่งหนูเซนซิทีฟกับหมา นั่นแหละ ฝากติดตามจินกับพี่โบด้วยนะคะในช่องทาง Facebook แล้วก็เดี๋ยวจินก็มี Instagram แล้วก็มี YouTube นะคะก็สามารถติดตามจินกับพี่โบได้นะคะไปแล้วพี่โบสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาสัตว์เลี้ยงของเราวิ่งชนผนัง ชนกระจกหรือว่าตกลงพื้นเนี่ยจะมีวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นยังไงว่าควรไปพบแพทย์หรือไม่ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องปัญหาสุขภาพกันนะคะ กับช่วงโอเค กับหมอหมาใจหล่อค่ะ
การที่น้องหมาได้รับการกระทบกระแทกบริเวณศีรษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกจากที่สูงค่ะ หรือการชนวัตถุของแข็งนะคะ การตกจากที่สูงเนี่ยความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับระดับความสูงที่น้องตกลงมาค่ะ ถ้ายิ่งสูงมากก็ยิ่งอันตรายมากนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่ว่าจุดที่กระทบกระแทกอะค่ะเกิดที่จุดไหนของศีรษะนะคะ ถ้าหากว่าเป็นกะโหลกส่วนข้างกกหูเนี่ยซึ่งเป็นกะโหลกที่บางกว่าเนี่ยก็อาจจะได้รับความรุนแรงมากกว่า ค่ะการที่น้องสุนัขได้รับการกระทบกระเทือนในส่วนของสมองหรือว่ากะโหลกศีรษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกจากที่สูง หรือเป็นการชนกับวัตถุที่แข็งเช่นประตูหรือว่ากระจกนะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับระดับความสูงของจุดที่น้องตกลงมาค่ะ ถ้ายิ่งสูงมากเนี่ยก็จะเป็นอันตรายกับน้องมากกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งคือจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่น้องได้รับการกระทบกระแทกด้วยค่ะ เช่นถ้าได้รับการกระทบกระแทกแถวแถวกกหูเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่กะโหลกมีความบางเนี่ยก็จะได้รับอันตรายมากกว่าค่ะ เบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องสังเกตอาการนะคะว่าน้องยังมีสติดีไหมนะคะ ยังสามารถทรงตัวได้หรือว่ามีอาการชักสั่นเกร็งหรือเปล่านะคะ เบื้องต้นอาจจะทำการประคบเย็นก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อลดความเจ็บปวดนะคะ หรือถ้าสังเกตว่ามีเลือดออกค่ะ ก็คือ สามารถทำการห้ามเลือดกดห้ามเลือดไว้ได้นะคะ แต่ยังไงเนี่ยควรจะพามาพบแพทย์ให้เร็วที่สุดค่ะ แล้วในระหว่างการขนส่งเนี่ยก็ให้น้องนอนในท่าที่สบายหายใจสะดวกค่ะ แล้วถ้ามีจุดเลือดออกก็คือทำการห้ามเลือดนะคะ หรือว่าจะใช้การประคบเย็นนะคะ ตรงจุดที่เขาได้รับการกระทบกระแทกค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้นะคะ Black Diamond Charm ค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มที่ดูแลสุนัขนะคะ พันธุ์ Shetland Sheepdog ค่ะ ตอนนี้หลักๆเลยจะมีเชลตี้เป็นหลัก อันนี้น้องแพนด้าค่ะ ให้ดูตัวอย่างน้องแพนด้าเนี่ยปัจจุบันคือต้องบอกว่าปีที่แล้วนะคะเขาจบอันดับ1เชลตี้ประเทศไทยนะคะ ก็คือจากผลงานการประกวดสายพันธุ์เนี่ยความสวยงามเนี่ยก็คือตอนนี้เขาเป็นที่ 1 อยู่เนาะในปี 2020 น้องแพนด้าเองเนี่ยมีตำแหน่งแชมป์ทั้งหมดตอนนี้ 4 แชมป์หลักนะคะ ก็จะมีเป็น Southeast Asia มีเอเปกนะคะ มีไทยแชมป์ มีฟิลิปปินส์ grand champ ค่ะ ปูเพิ่งประกวดสุนัขจริงจังปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะ ซึ่งเขาเองก็เพิ่งมาเริ่มประกวดจริงจังเนี่ยเป็นปีแรกในชีวิตเขาเลย ซึ่งงานแรกที่เขามาลงเนี่ยก็คือที่ประเทศไทย เขาลงงานแรกที่ประเทศไทยได้ประมาณ 3 เดือนค่ะ เขาก็บินไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ ซึ่งฟิลิปปินส์งานที่ไปแข่งเนี่ยเรียกว่าฟิลิปปินส์ Circuit เป็นงานที่เรียกว่าเป็นงานใหญ่มากในระดับหนึ่งนะเป็นงานระดับทำไมถึงได้รางวัลเอเปกมาได้ Southeast Asia มาคือเขาเรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับเอเปกเลยระดับ Southeast Asia เลยก็คือจะมีสุนัขจากหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ มาร่วมกันประกวดค่ะ ทีนี้หมาประกวดเนี่ยต้องให้มองว่าเขาเหมือนนักกีฬา เขาต้องมีการฝึกซ้อม ฝึกซ้อมเนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการฝึกซ้อมในการที่จะไปเดินในสนาม handler เนี่ยเขาจะฝึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเวลาอยู่ในสนามเนี่ยเขาต้อง pose ยังไง เขาต้องเดินยังไงให้วาดภาพเหมือนนางแบบอะค่ะ แต่ว่ากว่าที่จะสวยอย่างเงี้ยมันจะมีอีกเรื่องนี้สำคัญมากคือเรื่องตารางการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจริงๆวันหนึ่ง45 นาที เพื่อให้เวลาเขาวิ่งในสนามประกวดจริงเขาไม่หอบเขาเจออากาศร้อนได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆคือถ้าสังเกตเชลตี้เนี่ยเป็นหมาขน การดูแลบำรุงขนเนี่ยอาจจะต้องมีทั้งวิตามินเสริมนะคะที่เราให้ทาน มีถึงอาหารที่เราเลือกให้ทานนะคะประเภทอาหาร แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะก็คืออารมณ์ที่ดีที่สุดก็ทำให้สุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดีก็ทำให้ขนสวย ก็เหมือนคนนะคะ ถ้าเกิดเราแบบอารมณ์ดีเราก็จะสวยเนาะ เหมือนสวยจากภายในอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ ก็อย่างเชลตี้อย่างแรกเลยที่บอกค่ะ ตัวที่สำคัญที่สุดถ้ามูจากมุมข้างเนาะ stopper ต้องมี อันนี้เรียกว่า stopper เห็นไหมคะ จะมีชั้นระหว่างหัวตากับตรงที่เป็นช่วงจมูกปากนะคะ แล้วก็ตาค่ะ ถ้าซูมดูดวงตาที่บอกจะต้องเป็นทรงแอลมอนด์ฉะนั้นจะเป็นทรงรี จะไม่ใช่ทรงกลมนะคะ นี่คือการ setting หูด้วยค่ะ เห็นไหมคะ หูจะต้องชิดแล้วก็พับลงนะคะ ติ่งหูเนี่ยที่ดีเนี่ยก็คือต้องพับลง 3:4 นะคะ พอชั่นกะโหลกตรงนี้จะต้องแบน นะคะ เป็นเส้นราบ 1 ต่อ 1.2 นะคะ ฟันจะต้องสบนะคะ ต่อมาค่ะ ขาหน้าจะต้องตรงนะคะคำว่าตรงคือลูบแล้วเนี่ยจะต้องเป็นชิ้นเดียวกัน จะต้องไม่มี elbow out ก็คือจะต้องไม่มีการข้อศอกกางนะคะ ความสูงค่ะ วัดจากพื้นขึ้นมาถึงหัวไหล่นะคะ ตรงนี้เรียกว่าหัวไหล่เนาะ จะต้องไม่เกิน 16 นิ้วนะคะ ไม่ต่ำกว่า 13 นิ้ว ตัวผู้สวยที่สุดคือ 15 นิ้วถึง 15 นิ้วครึ่ง ก็คือจะวัดถึงหัวไหล่ เวลาวัดก็คือจะวัดเป็นตั้งแต่พื้นจนมาถึงช่วงนี้ ต่อมาช่วงตัวค่ะ พอชั่นจากช่วงนี้ไปถึงช่วงนี้เหมือนกันค่ะ คล้ายๆกับ muzzle คำว่า balance ก็คือ 1 ต่อ 1.2 ถ้า 1 ต่อ 1.1 คือเขาเรียกว่าสั้นเกินไป ถ้าเกิดเกิน 1.1 ต่อ 2 เนี่ยเขาเรียกว่าตัวยาวเกินไปนะคะ ถามว่าผิดไหมไม่ได้เป็น major fault แต่ว่ามันจะมีผลต่อการ movement ของน้องหมา ส่วนหลังค่ะ ขาหลังนะคะ ยืนจะต้องไม่หนีบเข้า จะต้องไม่กางออกเนาะ ก็คือจะต้องตรงนะคะ angulation ของขาหลังเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือช่วงนี้กับช่วงต้นขาบนเนี่ยจะอยู่ที่ 1.1 นี่ค่ะ ในส่วนของขาหลังนะคะ ก็จะต้องตรงนะคะ แล้วก็มีมุมองศาที่เหมาะสมนะคะ ความยาวของขาหลังคือ 1 ต่อ 1.1 เนาะค่ะ แล้วก็หางค่ะ จะต้องไม่ม้วนขึ้น หางเนี่ยสามารถที่จะตกลงเวลายืน แต่เวลาวิ่งสามารถยกขึ้นได้เพื่อแสดงอารมณ์ส่าย แล้วก็อารมณ์ดี อันนี้ค่ะก็เป็นลักษณะหลักๆ ที่กรรมการจะมองหา แล้วก็อีก 2 ส่วนที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของอารมณ์ จะต้องอารมณ์ดีไม่ขี้กลัวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเข้าหาทุกคนเล่นได้ไม่ทำท่ากลัวเนาะ ส่วนสำคัญอีกเรื่องนึงคือการ movement จริงแล้วเชลตี้ต้องมี undercoat คือมีขน 2 ชั้นนะคะ แล้วก็จะต้องมีความหยาบ จริงๆเขาเป็นหมาเลี้ยงแกะ ดังนั้นเขาอยู่ในทุ่ง เขาควรต้องมีขนหยาบเพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะหรือไม่ให้สิ่งสกปรกเนี่ยเกาะอยู่ สายเลือดประกวดใช่ไหมคะ พูดแบบตรงๆเนาะเพราะปูถามว่าบางทีใช้คำว่าฟาร์มก็รู้สึกนิดนึงเพราะว่าแต่ของปูปูอยากบอกว่าปูเหมือนเน้นพัฒนาสายพันธุ์มากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใครถามปูว่าเลือกลูกหมาเพื่อประกวดไงปูจะตอบความจริงเลยก็คือว่าปูจะบอกทุกคนว่าถ้ามาซื้อลูกหมาที่บ้านปูปูไม่มีการบอกว่าอันนี้คือเกรดประกวดตอนอายุ2 เดือน ใช่เพราะฉะนั้นถ้าถามปูว่าคนอยากเลือกหมาประกวดอะปูแนะนำส่วนตัวเลยนะ ไม่อยากให้ซื้อหมาเด็กก็คือให้ซื้อหมาแบบดูหมาสัก 6 เดือนไปแล้วอะค่ะ ดังนั้นใครซื้อฟาร์มปูปูก็จะบอกเสมอว่าเฮ้ยของปูอะคุณซื้อ 2 เดือนอะปูขอขายเป็นเลี้ยงเล่นหมดนะคะ แต่ปูมีใบ pedigree ให้เรียบร้อยเลยนะ ก็คือถ้าสมมติว่าโตมาอยากประกวดลงประกวดลงประกวดได้ แต่ถ้าสมมติว่ามีปัญหาฟันช็อต หรือตัวใหญ่เกินไป อันเนี้ยก็ต้องเข้าใจว่าตอนที่ปูขายอะปูขายเลี้ยงเล่น แต่ถ้าสมมติเขาบอกเขาอยากได้เกรดประกวดปูจะขายตอนโตก็คือ 6 เดือนไปแล้ว หรือถ้าขาย 2 เดือนโตมาปุ๊บ 6 เดือนปูสัญญากับเขาว่ามันจะต้องประกวดได้ ถ้ามันโตมามันมีปัญหามันหลุด standard ปูก็คือคืนเงินเลย เชลตี้เป็นหมาที่ติดคนมากนะคะ แล้วก็จริงๆเชลตี้เป็นหมาที่ชอบอยู่เป็นฝูง บ้านพอมีบริเวณ แต่ว่าอยากให้มีคนนะคะแบบอยู่กับเขามากกว่า จริงๆต้องบอกว่าน้องอะค่ะเลี้ยงสามารถเลี้ยงกับเด็กได้เลย เพราะว่าเชลตี้เป็นสุนัขที่ไม่ดุร้ายค่ะ เชลตี้เป็นสุนัขที่ขนไม่ได้พันกันเท่าไหร่ แต่ก็ยังต้องมีบ้าง ผู้ขาสำคัญ หลังหูสำคัญ อันนี้อาจจะต้องหวีอย่างปูปูก็จะหวีทุกวันใส่แป้งเด็กแล้วก็ทำ clean ทุกวัน คนชอบถามว่าเฮ้ยเห็นขนอย่างเงี้ยร่วงเต็มบ้านไหม ถ้าเกิดบอกว่าหมาไม่ผัดขนเลยเนี่ยโกหกปูว่าเชลตี้เองไม่ได้ผัดขนขนาดนั้น ตัวผู้บางตัว 2 ปีเพิ่งผัดขนครั้งหนึ่งก็มี ปูเป็นหอบแล้วปูก็เป็นภูมิแพ้ ปูสามารถเอาเชลตี้นะเข้าไปนอนในห้องกับปูได้เลย ก็คือก็สามารถอยู่กับเขาได้ค่ะ สนใจนะคะสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Black Diamond Charm นะคะ แล้วก็ IG Black Diamond Charm ได้เลยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของ Pet Lover by Jerhigh ที่นำมาฝากกันนะคะ มีสถานที่พักเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่ก่อนจากกันไปนะคะ เปิดโหวตกันแล้วนะคะ กับโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นที่ 4 นะคะ กับน้องๆนักศึกษาสัตวแพทย์นะคะ ทั้ง 12 คน เข้าไปโหวตกันได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ www.jerhigh.com นะคะ ไปเชียร์น้องๆกันช่วยกันโหวตกันค่ะนอกจากนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh นะคะ กด subscribe YouTube ด้วยจะได้ดูย้อนหลังกันนะคะ วันนี้จันจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ